ครั้งนี้ผมเอานาฬิกาแปลกๆมาให้ดู เป็นของแบรนด์ Cogu รุ่น JHM5-RD ผมไม่รู้ที่มาที่ไปของแบรนด์นี้เพราะว่าหาเว็บ Official ของเขาไม่ได้ ที่เห็นกันก็จะตาม Amazon eBay Yahoo Shopping แต่ไม่เคยเจอใน AliExpress สเปคคร่าวๆ ตัวเรือนกับสายเป็นสแตนเลสสตีล กระจกเป็น mineral แบบเรียบ เครื่องเป็น automatic กันน้ำได้ 3 ATM เรือนนี้ผมได้มาจาก Yahoo Shopping ถ้าจำไม่ผิดราคาจะประมาณ 5,000 นิดๆ เพราะว่าสมัยก่อนค่าส่งยังแพงอยู่ รูปร่างของเรือนนี้ถ้ามองผ่านๆเราจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับแบรนด์หรูอย่าง AP แต่ถ้าดูจริงๆ มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร ไม่ได้เป็นการก๊อปปี้รูปร่างมาทั้งหมด น่าจะเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจซะมากกว่า ซึ่งก็เป็นปกติของแบรนด์นี้ เพราะเห็นเขาทำมาหลายรุ่นแล้วที่จะคล้ายกับแบรนด์ดังอย่าง Hamilton Cartier Gaga Milano Franck Muller แล้วก็อีกหลายแบรนด์ เอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบลักษณะการทำแบบนี้เท่าไหร่ ตัวเรือนเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมาก แล้วก็มีการขัดเงาผสมปัดลาย แล้วบางจุดก็เป็นการทำสีด้านๆ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ก็อาจจะมีบางจุดที่ยังหลงเหลือความคมอยู่บ้างตามขอบมุม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ พอรับได้ แต่ที่ผมไม่ค่อยถูกใจเลยก็คือ ตัวหัวสกรูที่ฝังอยู่ที่ขอบเพื่อตกแต่ง เขาควรจะฝังมันไปในทางเดียวกันเหมือน2ตัวนี้ ไม่ใช่สเปะสปะแบบตัวอื่น มันเลยดูมั่วๆไปหน่อย ขนาดของตัวเรือนเท่าที่วัดมา แบบไม่รวมเม็ดมะยมจะอยู่ที่ 43 มิล ถ้ารวมจะอยู่ที่ 46.6 มิล แล้วก็หนาอยู่ที่ 13.2 มิล เม็ดมะยมของเรือนนี้ ไม่ได้เป็นแบบเกลียว ขนาดและความหนาก็กำลังดี มีการ ทำลวดลายมาให้สากนิ้ว ก็ช่วยให้จับ ขึ้นลานได้ง่าย ความแปลกของเรือนนี้จะอยู่ที่ตัวหน้าปัด ที่จะมีการเรียงตัวเลขของ หลักชั่วโมง สลับไปสลับมา ลักษณะแบบนี้เขาเรียกกันว่า Crazy Hour ผมไม่แน่ใจว่าแบรนด์แรกที่คิดค้นการแสดงเวลาลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ยคือแฟรงค์มุลเลอร์หรือเปล่า แต่ก็ไม่เคยเห็นแบรนด์ดังๆเจ้าอื่นเขาทำกัน ก็มีแต่แบรนด์เล็กๆแปลกๆเนี่ยแหละที่ทำ ถ้าไม่นับพวกนาฬิกาก๊อปปี้แฟรงค์มุลเลอร์อีกที หลักการของกลไกนี้ก็คือ ทุกครั้งที่ เข็มนาที เดิน ครบหนึ่งรอบ เข็มชั่วโมงจะดีดไป 150 องศา ทำให้ตัวเลขชั่วโมงบนหน้าปัด ไม่สามารถเรียงกันได้ตามปกติ และก็เป็นการบังคับ ให้ต้องเขียนตัวเลขทั้ง 12 ตัวเนี่ยให้ครบ ไม่อย่างนั้นจะอ่านเวลาไม่รู้เรื่อง พื้นหลังของ หน้าปัดจะเป็น สีดำ ที่มีการ ปั๊มลวดลายนูน ขึ้นมานิดๆ ซึ่งมันก็มีความโดดเด่นมากเมื่ออยู่คู่กับสีแดง ที่ใช้ สกรีนตัวเลข หลักชั่วโมง ส่วนชุดเข็มเขาจะใช้เป็นสีขาว ซึ่งมันก็ช่วยให้มองเห็นได้ชัดขึ้นบนพื้นหลังสีดำ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้อ่านเวลาได้ง่ายขึ้นเลย เมื่อมาอยู่ในรูปแบบการแสดงเวลาแบบนี้ สิ่งที่เราจะได้จากการแสดงเวลาแบบนี้คือความแปลก กับความงง ซึ่งอาจจะทำให้ต้องปรับตัวสักนิดนึง แต่พอชินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากอะไร แค่ต้องมองเข็มสั้นให้ดีว่าชี้เลขอะไร ส่วนเข็มยาวก็อ่านเวลาตามปกติ ผมมีสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ากลไกแบบนี้ ไม่ถูกกับการ ปรับเวลาถอยหลัง การปรับเวลาถอยหลังจน เข็มชั่วโมงเนี่ย ดีดกลับ จะทำให้กลไกเกิดการคลาดเคลื่อน จนอาจต้องเอาไปล้างเคลื่อนแล้วก็ขยับกลไกใหม่ ซึ่งอันนี้ผมโดนมากับตัว ก็เลยต้องเตือนกันเอาไว้ หูสายของเรือนนี้จะเป็นรูปแบบเฉพาะ ทำให้ยากต่อการหาสายใหม่มาเปลี่ยน แต่ สายเดิมที่ให้มาก็มีคุณภาพ ค่อนข้างดี เป็นแบบข้อตันแล้วก็มีการ ขัดเงา สลับกับปัดลายมาเหมือนกับตัวเรือน สิ่งเดียวที่ ทำให้ผมต้อง หักคะแนนก็คือ จุดนี้ เขาเจาะรูมาเบี้ยว ซึ่งมันอาจจะไม่มีผลต่อการใช้งาน แต่มันก็แสดงถึงความไม่ใส่ใจในการ QC จุดนี้มันไม่ใช่จุดที่มองเห็นได้ยาก ของแบบนี้มันไม่ควรจะหลุดมาถึงมือคนซื้อ เขาอาจจะมองว่าเขาเป็นแค่แบรนด์ระดับต่ำ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เพื่อเป็นการลดต้นทุน ซึ่งก็ใช่ เขาก็คงเป็นได้แค่แบรนด์ระดับต่ำจริงๆ ล็อกสายของเรือนนี้เป็นแบบบานพับ มีการล็อกชั้นเดียวเลย การปลดล็อกก็ทำด้วยการกดปุ่ม ฝาหลังของเรือนนี้ เป็นแบบขันเกลียว แล้วก็มีการ เจาะช่องให้มองเห็นกลไก ก็ไม่ได้สวยงามอะไร ดูๆไปก็จะคล้าย DG 2813 ที่เป็นเครื่องจีน ผมคิดว่าน่าจะมาจากพื้นฐานเดียวกัน แล้วก็ เครื่องก็จะวางอยู่บน แท่นเครื่องที่เป็นพลาสติก ที่จริงฝาหลังมันจะไม่ได้เงาขนาดนี้ แต่อันนี้มันเกิดจากฝีมือช่าง ที่ผมเอาไปร้านเครื่อง เขาเปิดฝา พลาด ก็เลยทำให้เกิดรอย ถลอก ลึกตรงนี้ เขาก็เลยพยายามจะลบมันโดยการขัด ซึ่งมันก็ทำให้จางลงได้ แต่ก็ยังไม่หายไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดผลพลอยได้ก็คือ ตัวหนังสือ ที่เขา เลเซอร์สกรีนมา มันก็เลย จางไปด้วย ผมค่อนข้างเซ็งนะ หมดค่าล้างเครื่องกับขยับกลไกไปเป็นพัน แต่ก็ได้ตำหนิกลับมาอีก ผมถึงเคยบอกว่าอย่าไปหาช่างแถว คลองถม เมกาพลาซ่า สะพานเหล็ก พาหุรัด ไปทีไรเจ็บแล้วก็ไม่จบสักที ค่าซ่อมก็แพงด้วย ผมใส่บนข้อมือขนาดประมาณ 6 นิ้วให้ดู ผมว่าเรือนนี้คงไม่เหมาะกับการเอาไปใส่แบบจริงจัง หรือว่าใช้เป็นเรือนหลักเท่าไหร่ เพราะว่าการเหลือบมองเวลาทำได้ยาก พายน้ำก็ไม่มี กันน้ำก็ได้แค่ 3 ATM น่าจะเหมาะกับการเอาไปใส่เป็นนาฬิกาแฟชั่น เอาสวยเอาสนุก เอาแปลก น่าจะดีกว่า อย่างเวลาไปไหนถ้าถูกใครถามเวลาก็ให้ยื่นเรือนนี้ให้เขาดู มันก็อาจจะมีเรื่องไว้คุยต่อได้ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นเฉพาะส่วนตัวของผม ถ้าผิดพลาด ขาดตก หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้ และถ้ามีครั้งหน้าผมก็จะเอาอย่างอื่นมาให้ดูอีก ไว้เจอกันครับ